โอ้ปลาสวย
ด้านนั้นจะเป็นแบบ
อืม อันนี้เราลอดถ้ำหรือว่าเราก็ต้องย้อนกลับ
ยอด จะพายไปต่อก็ได้ครับลอดถ้ำหรือยังไงจะกลับก็ได้ครับ
ไม่ไกลใช่ไหม
เนี่ยก็ถ้ำอยู่ข้างหน้าเราแล้ว
แล้วมันมันไปโผล่ตรงไหนอะก็ต้องอ้อมปะ
เที่ยวนิดเดียวเอง ด้านหน้ามุดเข้าไปได้เลย
เขาบอกว่ามุดเข้าไปได้เลย
กล้องไหนผมถ่าย
มาถ่ายรูปรวมกันป่ะ เดี๋ยวตอนกลับก็ต้องกลับทางเดิมใช่ป่ะ
จะจะตรงไปต่อก็ได้ไปรอบเกาะเลยก็ได้ครับ
โหมันก็ไกลไปเนาะ
หรือว่าจะวกกลับทางเดิมก็ได้ครับ
อันไหนใกล้กว่ากัน
กลับทางเดิม
กลับทางเดิมวนกลับเหอะเหนื่อย เดี๋ยวต้องเก็บแรงไว้ขากลับอีก เนี่ยเดี๋ยวถ่ายรูปกัน เดี๋ยวพี่เข้าไปอยู่ตรงเนี้ย
ไม่ได้เหรอไม่ได้นี่ไงรู้
เออเข้าไปหลบแดดดีอ่ะ
แบบแดดไง ถ่ายรูปในนี้เล่นกันก่อนก็ได้เดี๋ยวแม็กวกไปทางนู้นไปถ่ายรูปให้
เออ ได้ชนแล้วนะจิ
ครับ นี่คือช่องนางฟ้า
โอ้ยเขายังชั่วหน่อย
ถ่ายรูปถ่าย video เล่นกันก่อนใต้น้ำมีปลาครับน่าจะมีปลาเยอะ
เอาสวยละ กันใส่เขาไปเอาของไม่ได้เอาได้ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในถ้ำนะคะหลบแดด ถ้ามีพายุเราก็มาหลบอยู่ในนี้กัน เป่านกหวีดกันหน่อยมะ เป่านกหวีดเร็ว ทุกคนมีนกหวีดทุกคนมีนกหวีดเดี๋ยวเดี๋ยวหน่วยช่วยเหลือจะมา
แน่
โอ้สวยว่ะตรงนี้นะ
เออ ลงดีด้วย
ล่ม
พัดพัดแดด
อ้าวดันไปหน่อย
ตอนแรกเขาชวนบนรอบเกาะแต่เดี๋ยวเราจะไม่เหลือแรงกลับกัน
เออตาโทษตา ไปแล้วชนแล้ว
เรือเขามาหลบตรงนี้ได้หลบพายุ
ถ่ายภาพนิ่งหน่อย
ไม่ค่อยนิ่งนะสายอ่ะ
เนี่ยถ่ายอยู่
น้องเขาถ่ายให้
โอ้ย
มาแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวน้องเขามาเราแฝงเขาจะแบบ
อ่าน้องเข้ามาแล้วแสงสวย